วันนี้เราจะมารีวิวมอเตอร์ไซค์ ZoomerX ค่ะ จาก HONDA นะคะทุกคนก็มาดูนะคะ ภายนอกสีสันสีดำแดง แล้วก็ดีไซน์แบบนี้เลยนะโฉบเฉี่ยวไฉไลนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูส่วนต่างๆนะคะ อันนี้เป็นหน้าปัดปอกหลักกิโลกับเกณฑ์น้ำมันนะคะอันนี้ก็จะเห็นตอนที่เรารถวิ่งเนาะถ้ารถจอดก็จะเห็นประมาณนี้นะ แล้วก็จะดูแฮนด์จับกับกระจกนะคะนี่ก็จะเป็นทรงสูง อันนี้พอดีกับเวลาเรานั่งนะ พอดีกับตัวคนเลยนะคะทุกคน ส่วนใครจะสงสัยนะคะว่าเราเติมน้ำมันยังไงนะคะจะบอกว่ารุ่นนี้ที่เติมน้ำมันจะไม่เหมือนรุ่นเก่าๆนะคะคืออยู่ตรงนี้นะคะทุกคนฝาถังน้ำมันนะคะก็ นี่นะคะคือถังน้ำมันของ ซูเมอร์เอ็กซ์ นะคะนี่เลยเวลาจะเติมน้ำมันก็ ตรงนี้นะคะคือถังน้ำมันนะคะ หลายๆคนนี่ไปถอยมาอาจจะยังไม่รู้ที่เติมน้ำมันก็คือนี่เลยนะคะคลิปนี้บอกแล้วนะคะว่าเติมตรงไหนนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ ไขกุญแจปิดให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ส่วนตรงนี้นะใต้เบาะทุกคนโฟกัสตรงนี้นะคะ ใต้เบาะนี้ตอนแรกก็สงสัยนะคะว่าเขามีไว้ทำอะไร จะเป็นที่โล่งๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะซื้อตะแกรงเอามากั้นนะคะ แล้วก็ใส่ของได้นะ เพื่อไม่ให้ของตกนะคะ แต่จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือมีไว้เพื่อการนี้ เปิดด้านข้างนะคะทุกคนนี่ หมวกกันน็อกนะคะของเราเวลาเราซื้อมาแพงๆ ถ้าเราแขวนไว้หน้ารถส่วนมากจะหายนะคะ อันนี้ก็ดีไซน์ออกมาเพื่อเก็บหมวกกันน็อกได้เลยนะคะ มีประโยชน์มากมายนะทุกคนดูท่อไอเสียกันสักนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นท่อใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเสียงไม่ดังนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเครื่องยนต์เขาเงียบมากนะคะทุกคน อันนี้เป็นบังโคลนนะคะก็ใหญ่ๆ อันนี้ล้อนะคะก็จะเป็นยางใหญ่นะ ประมาณนี้เขาเรียกยางอะไรแล้วก็ล้อรถประมาณนี้นะยางใหญ่นะ ก็มั่นคงนะไม่เหมือนล้อมอไซค์รุ่นเก่าๆเนาะ ราคาก็ถ้าเป็นเงินสดก็ประมาณ 56,000 กว่าบาทนะคะ แล้วแต่ร้านนะคะทุกคนก็ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ไม่ไกลกันมากนะไม่ห่างกันมาก ก็สนใจก็ไปที่ร้าน ขายมอเตอร์ไซค์ใกล้บ้านท่านเลยนะคะถ้าหากว่าชอบรุ่นนี้นะคะ ก็ไป หาซื้อกันได้นะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทั้งช่องครัวนานานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ